โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะฮะ คุณกำลังรับชม Future Channel นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Steam กันนะฮะ เข้า Steam มาเลยนะฮะ Steam นะฮะ น่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะ อธิบายอ่ะ โอ้ย วิธีการซื้อเนี่ยนะฮะ ก็คือ Steam เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีกลางนะฮะ เห็นไหมครับ Kingdom For นะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะ Kingdom For เฮ้ยมาอยู่ในเปิดท้ายบ้านเรานี่หว่า เป็นเกมแผ่นเกมอ่ะ ก็ใช่ครับ Steam เนี่ยเป็นรวบรวม Steam เนี่ยเป็นโปรแกรมรวบรวมแผ่นเกมแผ่นแท้เลยนะฮะ แล้ววิธีซื้อนะฮะ เราก็มีวิธีนะฮะ คือเราจะต้องกดเข้ามาในร้านค้านะฮะ เนี่ยฮะ มันก็จะมีเกมเนี่ยราคาบอกกันให้เรียบร้อยนะฮะ แต่แบบนี้ครับ หลายคนอาจจะไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น วิธีการซื้อนะฮะ ก็เข้าไปเลย ที่ นี่ครับ เข้ามานะฮะ ที่ Kptsteamstore นะฮะ พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เย่ นี่นะ เขาก็จะมีเกมมากมายนะฮะ นี่ฮะ เกมราคาปกตินะฮะ แล้วก็เข้ามาเลย เอานะฮะ ทีนี้ เราก็ มาดูอันต่อไปกันดีกว่านะ อันต่อไปนะฮะ ก็คือโอ้ เนี่ยนะฮะ รายละเอียดการชำระเงินนะฮะ เราก็ต้องบอกเขาก่อนนะฮะ หรือ ก็จะมาบอกอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ช่องทางการชำระเงินนะฮะ อ่าฮะ ช้าจุงเบย เนี่ย รายละเอียดการชำระเงินก็ขึ้นให้แล้วนะฮะ เนี่ย มันก็จะมีราคาเกมบอกนะฮะ มากมายเลยนะฮะ หรือถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยนะฮะ เพราะเว็บเนี่ยมันเพิ่งเปิดนะฮะ แล้วก็เข้ามาเลยที่แฟนเพจเขานะฮะ นะฮะเนี่ย เขาก็จะมีของเกมมากมายนะฮะ แล้วก็ ถ้าเราจะซื้อเนี่ยนะฮะ เราจะซื้อเกมนะฮะ เราก็ต้องโอนเงินในนั้นเลยนะฮะ เราก็ต้องบอกชื่อเราให้เรียบร้อยนะฮะ หรือไม่งั้นก็ เข้าไปที่การเติมเงินฮะ เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ ลงมาก่อนเปล่า แต่ก่อนเคยมีนะฮะเนี่ย เนี่ยฮะไทม์ไลน์ อืม อ่าช้าจุงเบย โอเคนะ คือคือซื้อตามปกตินะฮะ เดี๋ยวไปหาตาม อย่างอื่นเอานะฮะ มีคลิปเยอะแยะนะฮะ เอาละนะฮะ หลังจากที่เรามาพูดถึงเรื่องนี้เสร็จแล้วนะฮะ เขาก็จะส่งมาเป็นของขวัญเกมนะฮะ เป็น เป็นแบบรหัสนะฮะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เราจะต้องทำไงนะฮะ ให้เราเข้ามาที่เพิ่มเกมครับ ตรงนี้ครับ ทีนี้ก็เปิดใช้ผลิตภัณฑ์บน Steam นะฮะ นี่ฮะ ในการลงทะเบียนผลิตภัณฑ์กับ Steam ต้องป้อนรหัส ผลิตภัณฑ์ที่มาพร้อมกับ ซี ดี หรือ ดี วี ดี นะฮะ กดต่อไปเลย ไม่ต้องอ่านฮะ อ่านไม่ออกครับ ก็จะยอมรับ แต่แรกผลิตภัณฑ์ตามที่เราได้นะฮะ อย่างสมมติละฮะ เราได้มาแต่เนี่ย ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่นะฮะ ใส่โชว์เลย นี่อย่างนี้นะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ โอ้สี่นาทีแล้ว โอ้ไวจังเบย รอมันก่อนนะฮะ เราต้องรอนะฮะ โอ้ช้าจุงเบยช้าจุงเบยช้าจุงเบย อะไรวะ อะไรขึ้นวะ เอ้า เร็วเร็วเด้ เออคือมันก็ไม่ได้หรอกนะฮะ ถ้ามันไม่ได้มันก็จะบอกเราเองแหละนะฮะ อ้าวห้านาทีแล้วห้านาทีแล้วห้านาทีแล้ว เร็วหน่อยก็ได้นะจริงๆอ่ะนะฮะ เออเออใช้จุงเบยใช้จุงเบยใช้จุงเบย โอ้ no ไวๆหน่อยก็ได้นะจริงๆนะฮะ อ่ะฮะ เนี่ย แสดงว่า ยังใช้ไม่ได้นะแสดงว่าเรากดรหัสผิดนะฮะ เอิ่ม ก็คงเข้าใจกันแล้วนะฮะ เดี๋ยว ก็จะเอาจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ